เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ เช่นเคยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อน สู่แก่สู่มุมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งมื้อนี้พี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ่าวแดกคือตำหุ่งเด้อ ตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องเด้อ บรรยากาศมันได้ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยเลยเนาะ ตำบักหุ่ง มีหอยมาพี่น้องเด้อ หอย เห็นหอยเลยคิดอยากกินตำหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ หอยนาพี่น้อง หอยนา กินกับตำหุ่งเข้ากันขนาดเด้อพี่น้องเด้อ มาลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวหิวน้ำแล้ว จะกินส้มไหม เขาเอิ้นภาษาอีสานเขาเอิ้นว่ากินส้มได้ กินส้มกินแซว กินตำหุ่งเนี่ยเขาเอิ้นกินส้ม มาเด้อกินส้ม เหมือนเขาเอิ้นกันซั่น มาพี่น้องเด้อ มาเด้อกินส้ม ลุยกันเฮา ตำหุ่งกับต้มหอย เข้ากันนักแล เข้าขนาดพี่น้อง เข้ากันคักขนาดพี่น้องเนี่ย มาผักบุ้งเนี่ย บ่มีแต่ข้าวปุ้นนะพี่น้องเนาะ บักหอยนาเลยพี่น้องเด้อ ผักบุ้งอย่างนี้คือใหญ่แท้ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ สามอันเฮาจังซี่แหละ บักหอยอยากหน่วยน้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หน่วยใหญ่บ่มีพี่น้อง มันสิดับแนวบ่ฮึ บักหอยนี่บ่มีตาแม่นบ่พี่น้อง บ่มีหยังเนาะ บ่คือบักหอยเชอรี่ บักหอยเชอรี่สิมีตา ต้องเอาตามันออกครับ ผักขาก็เข้ากันได้เบิ่งเลยกับตำบักหุ่ง หอมอยู่ มาเบ้อ ผักบุ้งนี่ก็กรอบดีเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาผักบุ้งอันนั้นแหละ มันบ่มีพี่น้องเด้อ ผักบุ้งนี่มา กินได้คือเก่าแล้วกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้ากันเบิด โอ้ คักขนาดพี่น้อง เข้ากันขนาด ตำบักหุ่ง หอยนี่ไหม มีแต่มันมีหน่อยตัวเนี่ย ผักบุ้งนี่กรอบดีอยู่เด้อพี่น้อง เข้าท่า โอ้ คักๆ ตำหุ่งแม่ บ่ได้กินโดนเลยเด้อเพิ่งเด้อ ตำหุ่งบ่าวแดกบ่ค่อยได้กิน โอ้ คักขนาดพี่น้อง ตำหุ่งแซ่บ มื้อนี้ตำหุ่งแซ่บ บ่มีแต่อีปูพี่น้อง เดี๋ยวหาปูมาไต่มืออยู่พี่น้องเด้อ ปูน้อยๆ เนาะ ปูน้อยแมงละงำสะใส่คือจะแซ่บพี่น้อง เคยกินบ่แมงละงำ ปูน้อยแมงละงำสะใส่สดๆ อยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก อย่างตับหอยไหม โอ้ คือหน่อยแต่ว่า หอยไหม เสียดายหอย เบิดพี่น้อง โอ้ย ลงตู่ หมากสะตอบ่นั่นเลยพี่น้องเด้อ เสียหมากสะตอ ปลาแดกตอน ใส่มาให้ตอนเดียวตัวนี้ คัก ส้ม แซ่บ พอดี ลงตู่เนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็อยู่พอส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้กินตำบักหุ่งให้พี่น้องเบิ่ง นานทีแล้วบ่ได้กินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีหอยก็เลยคิดฮอดพี่น้องว่าต้มหอยตำบักหุ่งมาให้สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ แซ่บคักดีพี่น้อง